สวัสดีค่ะ วันนี้เรานำภาพบรรยากาศการเดินเล่นที่สวนสุมิดะค่ะ จนเราเดินเลยไปจนถึง Tokyo Skytree มาให้ดูกันนะคะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศค่ะ สวนสุมิดะเนี่ยก็จะอยู่แถวแถววัดเซนโซจินะคะ ไม่ได้ไกลกันเลยค่ะ เดินออกมานิดนึงค่ะ ก็จะเจอสวนเลยเจอแม่น้ำนะคะ นี่เราก็จะเดินเข้าไปค่ะ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูที่ sakura บานอะนะคะ อากาศกำลังแบบกำลังดีเลยค่ะ เย็นๆ คนก็ออกมาดูชมบรรยากาศกันเยอะเลยค่ะ ทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนต่างชาตินักท่องเที่ยวนะคะ นี่สวยไหมคะ สวยมากเลยค่ะ แบบอันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ แบบโอ้มันบานแบบค่อนข้างเยอะเลย นี่แล้วก็มีรถไฟไหลไปด้วย เป็นภาพบรรยากาศแบบสวยงามแล้วก็น่ารัก เย็นๆค่ะ สบายๆ ท้องฟ้าก็เป็นใจค่ะ ฝนไม่ตกวันนี้ เราจะค่อยๆเดินไปดูกันนะคะ นี่ภาพบรรยากาศคนก็ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ บางคนก็มาปิกนิกกันนะคะ นำอาหารมากินได้แบบข้างๆ มันจะมีแบบที่นั่งเนี่ย เขาก็เอาอาหารเครื่องดื่มมานั่งทานกัน ส่วนคนชมวิวก็ชมไปค่ะ เดินชมวิวกันไป นี่ก็จะเห็น Tokyo Skytree อยู่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูค่ะว่ามันเดินได้ไหม นี่ เราก็ต้องข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ภาพบรรยากาศค่ะ เราถ่ายมาให้ดู วิดีโอนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ ก็เดินเล่น <laughs> ถ่ายเก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูนะคะนี่ก็จะเป็นสวนอีกสวนหนึ่งที่เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เหมือนช่วงนี้เหมือนจะเป็นช่วงที่แบบเด็กนักเรียนหยุดเรียนกันนะคะ น่าจะเป็นช่วงปิดเทอม ผู้ปกครองก็พาเด็กๆมาเล่นในสวนแบบอากาศดีค่ะ บรรยากาศดีมาก เย็นๆสบายๆ นี่มาถึงแล้วเดินมาจนถึงนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ขึ้นไปบนตึกนะคะ เราก็อยู่แค่ข้างล่าง ก็จะมีภาพนิ่งผสมนะคะ เพราะว่าคนเยอะค่ะ ไม่ได้อัดวิดีโอมาให้ดูมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะติดคนเยอะ นี่ถ่ายเป็นรูปมาให้ดูแล้วกันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ขากลับเราก็จะกลับไปอาซากุสะนะคะ เพราะว่าเราพักแถวนู้น คือเดินมาจนแบบไม่ไหวแล้วค่ะ วันนี้ขอนั่งรถไฟกลับนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในรถไฟแล้วก็วิวข้างทางที่เดินมาค่ะ แล้วก็ย้อนกลับไปให้ดูนะคะ นี่เรารอรถไฟแป๊บนึง นี่มาแล้ว นี่รถไฟมาแล้ว โอเค เรารอให้คนข้างในออกมาก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเข้าไปเนาะ อ่ะ เลือกที่นั่งตามสบายเลยค่ะ ไม่มีใครเลย นี่เป็นภาพบรรยากาศค่ะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราก็นั่งย้อนกลับไปค่ะ สวยไหมคะทุกคน นี่เป็นแม่น้ำวิวเมืองแล้วก็สวน sakura อยู่ด้านข้างนะคะ แบบเรารู้สึกว่ามันสวยสวยมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าก็เป็นใจฝนไม่ตก <laughs> ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเราต้องลงแล้วนะคะ ใครมีกระเป๋าก็เตรียมตัวเลย โอเค เราขออนุญาตเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมประมาณนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ